สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เรามาจากรถ บี ที เอส สีเขียวค่ะ รถไฟฟ้า บี ที เอส สีเขียว มาลงที่สถานีวัดพระศรีมหาธาตุค่ะ มาเที่ยวรถไฟฟ้าสีชมพู อันนี้ บี ที เอส สีเขียวนะคะ ดูบรรยากาศรอบๆในสถานีเลยค่ะ ขบวนที่เรามาออกไปแล้วนะคะ ออกไปแล้ว นี่คือข้างล่างค่ะ เราไปเดินวนดูในสถานีกันนะคะ จากในสถานี บี ที เอส สีเขียวนะคะ เราก็จะเห็นวิวข้างล่างประมาณหนึ่ง เพื่อนๆดูวิวอ่ะ สวยอ่ะ เพื่อนดูสิคะ สีชมพู สีชมพูเพื่อนๆเห็นรถสีชมพูเขาสวนกันไหมคะ เดี๋ยวเราจะไปขึ้นกันนะ นี่ค่ะสถานีวัดพระศรีมหาธาตุนะคะ จะเขียนว่าเชื่อมต่อ เอ็ม อาร์ ที สีชมพูด้วย เราไปวนๆดูบรรยากาศกันนะ เรายังอยู่ในสถานีวัดพระศรีมหาธาตุนะคะ บี ที เอส สีเขียวค่ะ กำลังจะวิ่งเข้าสถานีอันนี้มาจากทางต้นทางนู้นนะคะ คูคตนะคะ กำลังจะวิ่งไปที่สถานีปลายทางเคหะค่ะ ดูบรรยากาศนะคะ อันนี้เรายังอยู่ในสถานีวัดพระศรีมหาธาตุของรถไฟฟ้าสายสีเขียวนะคะ ผู้คนขึ้นลงขบวนรถนะคะ ถ่ายตรงนี้ไปให้เพื่อนดูนะคะ ตรงนู้นจะเป็นสถานีของรถไฟฟ้าสีชมพูค่ะ มีเสน่ห์นะคะ รถไฟฟ้า ฝั่งนู้นก็เข้าด้วย เมื่อสักครู่เราลงมาจากฝั่งนู้นนะคะ แป๊บเดียวขบวนที่สองเข้ามาแล้ว บรรยากาศดีมากเลยฮะ ผู้คนใช้บริการรถไฟฟ้ากันเยอะมาก แล้วตอนนี้นะคะ สถานีวัดพระศรีเนี่ย เห็นเพื่อนๆบอกปกติมันไม่คึกคักขนาดนี้เลย ตอนนี้มีสีชมพูมาเชื่อมต่อ อลังการมาก คึกคักมากเลยค่ะ เพื่อนๆดูผู้คนที่มาลงสิคะ บรรยากาศนะคะ มีเจ้าหน้าที่บอกเลยให้ลงไปไหนไปไหนนะคะ จะไปต่อสีชมพูลงต่อทางด้านไหนนะคะ มีสะดวกมากค่ะ เมื่อเราอยู่ในสถานีนะคะ จะมีป้ายบอกชัดเจน ชานชาลาที่หนึ่งเคหะ ชานชาลาที่สองนะคะ คูคต ไปรถไฟฟ้าสีชมพูนะคะ ทางออกที่สองเลยค่ะ จากบนสถานีนะคะ บนชานชาลา เราลงบันไดเลื่อนทางออกที่สองนะคะ เราจะมุ่งหน้าไปรถไฟฟ้าสีชมพูค่ะ มีทั้งทางลงบันไดทางบันไดเลื่อนเลยนะคะ บันไดเลื่อนจะอยู่สุดทางเลยนะคะ เมื่อเราลงจากชานชาลามาทางออกที่สองนะคะ ตรงนี้นะคะ จะเป็นสีเขียวเชื่อมไปสีชมพู แต่ยังไม่เปิดให้บริการค่ะ คิดว่ารออีกแป๊บหนึ่งนะคะ เพื่อนๆดูบรรยากาศสิ เนี่ย จากตรงนี้ไปนะคะ นู่นก็เป็นสถานีของสีชมพู ฝั่งมุ่งไปมีนบุรีนะคะ อันนี้จะเป็นทางนู้นนะคะ สถานีสีชมพูนะคะ ฝั่งมุ่งไปนนทบุรีค่ะ ดูบรรยากาศนะคะ เนี่ยทางเชื่อมต่อ คาดว่าอีกไม่นานทางเชื่อมต่อนี้ก็จะเปิดใช้นะคะ เราไม่ต้องลงไปข้างล่าง ลงจากสีเขียวมาปุ๊บ เข้าไปสีชมพูได้เลย ในเมื่อทางนี้ยังไม่เชื่อมต่อยังไม่ลิงก์นะคะ เดี๋ยวเราลงไปข้างล่างก่อนค่ะ ทางออกที่สองนะคะสะดวกนะคะ จะมีป้ายบอกไปตลอดเลย วิวรอบๆนะคะ นี่คือทางออกสองค่ะ เราจะไปเชื่อมต่อกับสายสีชมพูนะคะ แวบออกไปนิดนึง วิวสวยๆค่ะ บรรยากาศข้างล่างนะคะ อันนี้คืออุโมงค์นะคะ ที่นี่นี่สุดยอดเลยค่ะ มีทั้งอุโมงค์ใต้ดินระดับถนนนะคะ แล้วก็มีลอยฟ้าค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราลงตรงนี้นะ แล้วเราเดินไปก่อน จนกว่าทางที่ลิงก์จะเชื่อมต่อนะ